สวัสดีครับ แอ๊ดพระเครื่องนะครับผม เรามาดูกันเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับผม ซึ่งเป็นเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน หรือวัดทานทหารนะครับผม ที่อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เหรียญนี้ที่จะให้มาดูกันเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญเสมาชินบัญชรมหาเศรษฐีนะครับ เดิมๆมาก็จะเป็นซองจากทางวัดมานะครับ รุ่นนี้จะไม่มีกล่องนะครับ จะเป็นใส่ซีลซองมา เป็นถุงซิปพลาสติกนะครับ แล้วก็จะดูเหรียญด้านในนะครับ เป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญลงยาจีวร เนื้อปอกลูกปืนใหญ่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ องค์ประกอบของด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญเขาจะปั๊มเป็นตัวหนังสือนะครับ ชินบัญชรมหาเศรษฐีนะครับ ที่ด้านบนตัวหนังสือโค้งนะครับ ที่ด้านล่างก็จะปั๊มชื่อหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม เหรียญนี้เป็นหมายเลขนัมเบอร์เหรียญ ห้าหนึ่งแปดสาม นะครับ ส่วนด้านหลังนี้จะเป็นรูปหนุมานนะครับ ถือธงด้วยมือขวานะครับ มือซ้ายก็จะถือสัตตานะครับ รูปทรงของเหรียญที่ออกมาก็สวยงามนะครับผม จุดสังเกตอีกที่หนึ่งก็คือจะ ปั๊มตัวพอพานลงไปนะครับผม ส่วนด้านหน้าของเหรียญนะครับ ซุ้มด้านบนก็จะเป็นอักขระ ยันต์นะครับ ก็เป็นตัวอักขระยันต์มะอะอุนะครับผม ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นการลงยา ที่จีวรสังคติ แล้วก็ที่ สังคตินะครับ ก็จะลงอักขระยันต์ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมี เลข เก้าสิบเก้า นะครับ ก็คืออายุของหลวงพ่อนะครับ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ ที่สร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญชินบัญชรมหาเศรษฐีนะครับผม แอดพระเครื่องก็ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ